ทุกคนคือการใส่ฟันปลอมเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย วัยรุ่นวัยทำงานที่เขามีปัญหาแล้วก็มาใส่ฟันปลอมค่ะ
ตอนนั้นที่เคยเจอก็คือจะเป็นฟันหน้าอะไรเงี้ยค่ะหักไปหลายซี่เลย
โอ้
ใช่ใส่ไปอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนนี้ใส่ฟันปลอมอยู่
โอ้ยเลิศเลิศถ้าพูดถึงฟันปลอมนะคะ เราจะนึกถึงคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายค่ะ แต่รู้ไหมคะว่าปัจจุบันนี้นะคะ วัยรุ่นวัยทำงานเนี่ยเขาก็นิยมใส่ฟันปลอมกันแล้วนะคะ เอ๊ะว่าแต่จะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เดี๋ยว อี พี นี้นะคะ พาทุกคนไปหาคำตอบกันค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ The Ivory Dental Clinic ค่ะ ศูนย์คลินิกทันตกรรมใจกลางเมือง หนึ่งในคลินิกทันตกรรมแถวหน้า ที่มีทีมทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางในทุกด้านของทันตกรรม ด้วยอุปกรณ์แล้วก็นวัตกรรมที่ทันสมัยนะคะ รวมถึงเทคโนโลยีจากต่างประเทศ แอบบอกเลยนะคะว่าทั้งคนไทยและต่างชาติที่อยู่ห่างไกล ถึงขั้นต้องบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่นี่เพื่อมาจองคิวทำฟันกันที่นี่เลยค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณหมอตอยแล้วค่ะ ทันตแพทย์หญิงโปรดปรานพินเดชนะคะ ทันตแพทย์เฉพาะทางด้านทันตกรรมประดิษฐ์ค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะคำถามแรกเลยค่ะ ทันตกรรมประดิษฐ์เนี่ยนะคะ คืออะไรคะคุณหมอ
ทันตกรรมประดิษฐ์ก็คือจะทำในเรื่องของฟันปลอมนะคะ รวมไปถึงครอบฟัน สะพานฟัน รากฟันเทียมด้วย ก็คือเป็นเรื่องของการใส่ฟันเพื่อทดแทนนะคะ
อืมค่ะยุคนี้เนี่ยนะคะทุกคนคือการใส่ฟันปลอมเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่ผู้สูงอายุนะคะ หรือแม้แต่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย แต่ว่าเป็นยุคของวัยรุ่นวัยทำงานที่เขามีปัญหาแล้วก็มาใส่ฟันปลอมค่ะ ส่วนใหญ่วัยรุ่นวัยทำงานที่เขามาใส่ฟันปลอมอะค่ะคุณหมอคะเขามีปัญหาอะไรอะคะ
ก็ส่วนมากก็จะมีในเรื่องของอุบัติเหตุทำให้สูญเสียฟันไป
อื ม
หรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องฟันอื่นๆ อย่างเช่นฟันผุมากๆ มีปัญหารากฟัน ฟันแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนทำการรักษาอย่างอื่นไม่ได้แล้ว ต้องถอนฟัน เราก็จะแนะนำว่าควรจะต้องมีการใส่ฟันเพื่อทดแทนในส่วนนี้ด้วยค่ะ
ฟันแตกคือหมายความว่าเคี้ยวของแข็งเหรอคะหรือว่ายังไงคะคุณหมอ
อะไรอย่างนั้นด้วยค่ะ
อืม
ก็อย่างเช่นแบบ เคยอุดใหญ่ๆมา แล้วก็อาจจะเผลอไปกัดอะไรที่มันแข็งๆทำให้มีฟันแตกเพิ่มอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็อาจจะแบบไม่สามารถอุดต่อได้แล้ว อาจจะต้องทำเป็นครอบฟัน หรือว่าถ้าไม่สามารถทำครอบฟันได้ อาจจะต้องถอนอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม
ต้องใส่ฟันปลอมทดแทนด้วย
โอ้โหถ้าพูดถึงฟันปลอมนี่แบบอย่างส้มเองอะส้มฟังแล้วบางทีเราก็แอบรู้สึกว่ามีความกลัวเหมือนกันอย่างวัยรุ่นส่วนใหญ่หรือวัยทำงานเนี่ยค่ะที่เขามาใส่ฟันปลอมนี่อายุเฉลี่ยปัจจุบันนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
อ่ะ อืมคือถ้าอายุน้อยสุดๆที่เท่าที่เคยเจอมาก็จะมีตั้งแต่ ยี่สิบ ต้นๆเลยก็มีเหมือนกัน
หรอโอ้โห
นะคะ แต่ว่าโดยส่วนมากก็คือจะอยู่ในกลุ่มประมาณสัก สามสิบ ปีขึ้นไป
อื
ค่ะที่จะมาปรึกษาค่ะ
ม ค่ะ มีไหมคะที่แบบบางเคสที่บอกว่าคุณหมอต้องการใส่ฟันปลอม เพราะว่าเกิดจากอุบัติเหตุที่แบบไม่ได้คาดคิดอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ามีเหมือนกันค่ะอืม
อื ม นะคะ อุ๊ย น่ากลัวเหมือนกันเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้น่ากลัว
ใช่ อ่าก็ไม่ได้
สมมติเวลาใส่ถูกไหมคะ
ค่ะใช่
อืมค่ะ
ก็คือเป็นการรักษาอย่างหนึ่งละกันไม่ได้น่ากังวลอะไรนะคะ
นะคะคือน่ากลัวแค่เฉพาะว่าตอนที่ฟันแตกถูกไหมคะ เราแค่ตกใจ
ค่ะ อ่า
แต่ถ้าเรามาที่นี่ The Ivory Dental Clinic แล้วนะคะ คุณหมอจะทำให้รู้สึกว่าการใส่ฟันปลอมไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไป
อ่าใช่ค่ะก็เข้ามาปรึกษาได้ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนะคะ
ค่ะ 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 ส่วนใหญ่คนไข้บอกว่าเวลาที่เขารู้สึกกลัวอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าหุยต้องใส่ฟันปลอมแล้ว ฟันแตก หรือแม้แต่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ค่ะ
รู้สึกว่าอยากจะปรึกษาอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอคะ มีวิธีในการแนะนำคนไข้ยังไงบ้างเริ่มต้น
ก็เริ่มต้นก็อาจจะต้องมาดูก่อนว่าปัญหาเนี่ยเกิดจากอะไร
อือหือ
นะคะเรารักษายังไงได้บ้างถ้าสมมติว่าเรารักษาด้วยวิธีอื่นไม่ได้แล้ว
อือหือ
ก็สุดท้ายเนี่ยต้องถอนฟันอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแนะนำว่าอ่าก็ควรที่จะต้องใส่ฟันปลอมนะคะเพราะว่าฟันปลอมเนี่ยจะช่วยช่วยให้ประสิทธิภาพในการบดเคี้ยวได้ดีขึ้นนะคะช่วยให้เหมือนเราใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนปกติมากขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
ก็อาจจะอธิบายในเรื่องของหน้าที่ของฟันปลอมประโยชน์ของฟันปลอมให้คนไข้เข้าใจนะคะแล้วก็ข้อเสียต่างๆถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ใส่แล้วเนี่ยจะเกิดอะไรในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้รู้ข้อดีข้อเสียแล้วก็จะได้ไม่กังวลมาก
อืม อืม ดีเลยค่ะ ทีนี้ฟันปลอมค่ะ คุณหมอคะ มีกี่ประเภทคะ แบ่งเป็นยังไงบ้างคะ
ฟันปลอมหลักๆก็จะมีสองประเภทหลักๆนะคะก็จะมีแบบติดแน่นกับแบบถอดได้นะคะฟันปลอมติดแน่นก็คือจะเป็นพวกสะพานฟันรากฟันเทียมนะคะส่วนฟันปลอมถอดได้ก็จะแบ่งเป็นสองอย่างอีกก็คือจะเป็นฟันปลอมถอดได้แบบบางส่วนนะคะแล้วก็ฟันปลอมถอดได้แบบทั้งปากซึ่งก็จะมีวัสดุแตกต่างกันด้วยจะมีเป็นอะคริลิกเรซินหรือว่าเป็นฟันปลอมแบบโลหะอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้ก็คือต้องประเมินสภาพฟันของคนไข้ด้วยว่าเหมาะสมกับแบบไหนนะคะความต้องการในการใช้งานของคนไข้แล้วก็งบประมาณ
อืม อืม ฟันปลอมแบบไหนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดดีไหมคะสำหรับคนไข้หรือว่าแล้วต้องแล้วแต่คุณหมอ
อืม ก็ก็แล้วแต่ด้วยก็คือถ้าถ้า
ค่ะ
จะเอาสะดวกจริงๆก็คงต้องเป็นแบบติดแน่น
ติดแน่นเลยคือถอดไม่ได้ถูกไหมคะอืม
อ่าก็คือใช่ก็จะรู้สึกเหมือนเป็นฟันธรรมชาติของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะรำคาญน้อยกว่า
อืม อืมค่ะตั้งแต่เริ่มที่จะเข้ามาปรึกษาจนถึงเนี่ยพอจะใส่ฟันปลอมและระยะเวลาประมาณเท่าไหร่คะคุณหมอ
อ่าโดยปกติถ้าเกิดว่าทุกอย่างพร้อมที่จะทำได้เลยอย่างเงี้ยค่ะก็คือนับตั้งแต่วันที่มาปรึกษาก็จะประมาณสักประมาณ
อืม
หนึ่งถึงสองสัปดาห์ก็จะใส่ฟันปลอมได้เรียบร้อยนะคะยกเว้นว่าถ้ามีกรณีที่มันซับซ้อนมากหรืออะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องใช้เวลานานขึ้นนะคะแต่โดยเฉลี่ยก็ประมาณ
อือหือ อืม
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณหมอตอยค่ะอยากทราบสมมติว่าเอาเคสแรงๆหรือเคสที่แบบโหเคสนี้ น่าจะแบบแก้ยาก แต่ว่าสุดท้ายการใส่ฟันปลอมก็กลับมาทำให้เขาสามารถมีความมั่นใจ แล้วก็สามารถใช้งานฟันอันเนี้ยนะคะ ที่ก่อนหน้านั้นสูญเสียไปด้วยการใส่ฟันปลอม มีเคสไหนบ้างคะ
อืมก็จะมีเคสใหญ่ๆอย่างเช่นตอนนั้นที่เคยเจอก็คือจะเป็นคนไข้อายุสักประมาณยี่สิบกว่าๆค่ะก็คือเขาอุบัติเหตุมาแล้วก็คือฟันเนี่ยฟันหน้าอะไรเงี้ยค่ะหักไปหลายซี่เลยใช่ก็เราด้วยอายุแบบน้อยอ่ะใช่เขาก็เขาก็คงแบบใจเสียเหมือนกันเนาะฟันหายไปหลายซี่
อืม ค่ะ โอ้ อ่ายังยังน้อยเนาะค่ะ เนาะ ใช่
ก็คือมันก็ต้องต้องถอนไปค่อนข้างเยอะเลยก็คือเกือบหมดเลย
อืม
ใช่ก็คือสุดท้ายก็คือเราก็ต้องรักษาด้วยการใส่ฟันปลอม
อือหือ
นะคะก็คือเป็นฟันปลอมถอดเข้าถอดออกเนี่ยแหละแต่ว่าคือด้วยเทคนิควิธีการเราก็พยายามที่จะทำให้ใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติมากที่สุดก็คือเลือกสีฟันเลือกรูปร่างฟันให้มันใกล้เคียงกับธรรมชาติของคนไข้เขาด้วยก็ทำให้เขากลับมาใช้ชีวิตได้นะคะใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ
ค่ะ ค่ะ อืม โอ้โหดีงามมาก
นะคะ
แต่คุณหมอคะก่อนที่จะใส่ฟันปลอม สมมติว่าคุณสูญเสียฟันหรือว่าเกิดอุบัติเหตุถูกไหมคะ ฟันแตกฟันหักมา ก่อนที่จะใส่ฟันปลอมคือก็ต้องแบบถอนออกก่อนเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะก็ต้องถอนออกก่อนให้เรียบร้อยนะคะรอให้แผลหายก่อนแล้วก็
อือฮึ ค่ะ
เราก็ค่อยเริ่มทำฟันปลอมกัน
อืมก็มีหลายเคสเหมือนกันที่พอสูญเสียฟันแต่ว่าต้องใส่ฟันปลอมสุดท้ายก็ happy
ก็ happy
กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะฟันปลอมกับฟันจริงนี่เวลาสมมติว่าเราใช้งานจริงๆแล้วค่ะสมมติใส่เข้าไปด้วยกันเนี้ยค่ะการเคี้ยวหรือว่าการใช้งานนี้ต่างกันไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ค่ะ อืม ก็ก็ต้องบอกว่ามันต่างอยู่เหมือนกันเพราะว่าเอ่อประสิทธิภาพของฟันปลอมมันก็คงไม่ไม่เท่ากับฟันจริงอยู่แล้วมันก็จะได้สักประมาณสักยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ
อือหือ ค่ะ อือหือ
ก็อาจจะต้องให้คนไข้เริ่มเริ่มค่อยๆปรับตัวนะคะอาจจะเริ่มทานของอ่อนๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้คุ้นเคยกับตัวฟันปลอมเพื่อจะได้ใช้ทานอาหารได้ปกติ
ค่ะ อ่า คุณหมอก็จะแนะนำ
ใช่ค่ะก็จะแนะนำว่าอย่างนี้
นะคะ ค่ะค่ะคุณหมอมีเทคนิคไหมคะพอถึงวันที่ต้องใส่ฟันปลอมแล้วเนี่ยแหละต้องบอกคนไข้ว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่แล้วนะมีเทคนิคเทคนิคไงทำให้เขารู้สึกว่าเออวันนี้ไม่เจ็บนะทำให้เจ็บน้อยที่สุดหรือแบบคนไข้จะแบบให้กลัวน้อยที่สุดอย่างนี้มีไหมคะ
อืม อ่า อืมก็คือในในวันที่ใส่อะค่ะเราก็จะพยายามปรับแก้ให้พอดีกับเขามากที่สุดนะคะแล้วก็อาจะแนะนำว่าค่อยๆค่อยๆแบบปรับตัวเข้ากับมันนิดนึงเพราะว่าจริงๆบางคนอาจจะต้องใช้เวลาเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเหมือนกันในการปรับตัวเข้ากับฟันปลอมนะคะ
อือหือ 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 อืม ค่ะ
ในการเคี้ยวก็แนะนำว่าเริ่มจากคำเล็กๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆค่อยๆเริ่มใช้งานเขาไปนะคะหรือว่าในเรื่องของการพูดก็อาจจะพูดช้าๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะจะได้ ค่อยๆปรับตัวกับฟันปลอมแล้วก็เพื่อจะใช้ชีวิตได้อย่างปกติ
อืมค่ะฟันปลอมกับฟันจริงแน่นอนอย่างฟันจริงอ่ะเราใช้งานมานานมันก็ต้องมีมีเหลืองอะไรอย่างงี้บ้างฟันปลอมส่วนใหญ่ใส่เข้าไปมันก็จะสีขาวอย่างงี้ป่ะคะ
อ่า
หรือยังไงคะคุณหมอ
อันนี้เราก็จะมีเทคนิควิธีการนะคะ
อ่าค่ะ
เราก็จะ เลือกให้ใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติมากที่สุดเพื่อให้มันกลมกลืนนะคะบางทีแบบใส่ไปอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนนี้ใส่ฟันปลอมอยู่
กับ อือหือ โอ้ยเลิศเลิศก็คือง่ายๆเลยสมมุติว่าเราต้องใส่ฟันปลอมแล้วแหละก็คือสามารถปรับเป็นสีของฟันเราจริงๆได้เลย
ใช่ อืม อืม ใช่ค่ะเราก็จะเลือกให้ธรรมชาติมากที่สุดละกันนะคะ แล้วก็จะให้คนไข้ช่วยกันดูด้วย
ค่ะ
นะว่าเขาแฮปปี้ไหมถ้าออกมาเป็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะขออนุญาตถามถึงระยะเวลาในการทำค่ะคุณหมอค่ะสมมุติว่าถึงวันนี้เราต้องใส่ฟันปลอมและระยะเวลาในการที่จะเข้าไปเวลาใส่แต่ละซี่แต่ละซี่นี่ใช้เวลาเยอะปะคะ
อ่าถ้าถ้านับจากวันที่เราเริ่มวางแผนการรักษาเนี่ยค่ะ
อือหือ
ก็คือถ้าสมมติว่าโอเคตัดสินใจแล้วว่าจะทำฟันปลอมอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
คุณหมอก็จะเริ่ม พิมพ์ปากนะคะสำหรับทำเป็นโมเดลมาก่อน
อืม ค่ะเหมือนดัดฟัน
เนาะวางแผนการ อ่าคล้ายๆกันนะคะแล้วก็จะพิมพ์ปากมาวางแผนการรักษาก่อนดีไซน์ออกแบบฟันปลอมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ อือหือ
ถ้าเกิดว่าไม่เอ่อในกรณีที่ว่าไม่ซับซ้อนมากอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณสัปดาห์หนึ่งนะคะหมอก็จะนัดมาใส่ฟันได้เลย
อือหือ อือหือ
นะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณหมอคะส้มว่านะคะคนที่ดูอยู่เนี่ยต้องคิดเหมือนกันว่าสมมุติว่าเราใส่ฟันปลอมแล้วกี่ซี่ก็แล้วแต่ถูกไหมคะแล้วก็มีฟันจริงผสมอยู่ด้วยกินกาแฟกินข้าวอย่างเงี้ยค่ะระยะเวลาผ่านไปเนี่ยนะคะคือฟันเรามันต้องเปลี่ยนสีแต่ฟันปลอมเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เปลี่ยนสีไปด้วยไหมหรือว่าเราต้องยังไงดูแลยังไงคะคุณหมอ
อืม ก็คือ ตัวฟันปลอมอะค่ะหมายถึงตัวซี่ฟันเนี่ยมันจะเป็นพลาสติก
อือหือ ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นพลาสติกมันก็อาจจะมีการดูดสีอย่างเช่นพวกคราบชากาแฟอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็อาจจะมีการสะสมตรงที่ฟันปลอมได้เหมือนกัน
ม ค่ะ
คืออาจจะไม่ได้เปลี่ยนแบบเยอะมากแต่มันจะสะสมอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องทำความสะอาดดีๆนะคะ
อืม
หรือว่ากลับเข้ามาให้คุณหมอตรวจเช็คนิดนึงว่าสีมันต่างกันเยอะไหมอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่ามันต่างกันเยอะมากก็อาจจะพิจารณาทำใหม่หรือว่าสามารถทำความสะอาดได้คุณหมอก็จะทำความสะอาดให้ไป
อื
นะ
มค่ะทีนี้วิธีในการทำค่ะคุณหมอค่ะสมมุติว่าวันนี้คุณหมอบอกโอ๊ยต้องใส่แล้วเราก็ตัดสินใจว่าเราต้องใส่ฟันปลอมแน่นอนกี่ซี่ก็ว่ากันไป
อืม
เริ่มตั้งแต่ใส่ก็คือเริ่มตั้งแต่ในการปรึกษาถูกไหมคะจนถึงการใส่ค่ะคุณหมอคะทำยังไงบ้างขั้นตอน
อ่าขั้นตอนก็คือพอมาปรึกษาปุ๊บคนไข้ตัดสินใจแล้วว่าอาจะทำฟันปลอมถอดได้
อือหือ อืม
นะคะ หมอก็จะเริ่มพิมพ์ปากออกมาก่อนนะคะ เพื่อให้ได้เป็นโมเดลฟันของคนไข้นะคะ แล้วก็วางแผนการรักษาเนาะ ออกแบบดีไซน์ฟันปลอมนะคะ จากนั้นก็คือหมอก็จะส่งไปให้ทางแลบนะคะ ทำเป็นชิ้นงานฟันปลอมขึ้นมา จากวันที่พิมพ์ปากก็จะประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ ก็จะนัดคนไข้กลับมาใส่ฟันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
ในวันที่ใส่ฟันก็จะใช้เวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ คนไข้ก็จะได้ฟันปลอมกลับบ้าน
อืม นะก็จะมีฟันสวยๆนะคะ
ค่ะ
ยิ้มแบบนี้
อืม
มั่นใจ
มั่นใจได้เลย
เพราะฉะนั้นคุณหมอบอกก็ไม่ต้องกังวลถึงแม้ว่าเราจะใส่ฟันปลอม
ไม่ต้องกังวล
ก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ เหมือนฟันจริงๆเลย แต่ว่าก็ต้องดูแลหน่อย
ใช่ค่ะ
นะคะ สุดท้ายเดี๋ยวให้คุณหมอตอยฝากดีกว่า เพราะว่าปัจจุบันนี้ไม่ใช่เฉพาะแค่ผู้สูงอายุที่ใส่ฟันปลอมแล้วนะคะ วัยรุ่นวัยทำงานอย่างเราๆเนี่ยแหละค่ะ ก็บางทีจำเป็นเหมือนกันก็ต้องใส่ บางทีสูญเสียฟันมา หรือบางทีฟันแตก ฟันหักมาแล้วจำเป็นต้องใส่ฟันปลอมค่ะ อยากให้คุณหมอฝากได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะฝากถึงใครที่เคยสูญเสียฟันไปนะคะ และยังไม่ได้มีการใส่ฟันทดแทนนะคะ ก็แนะนำว่าควรจะได้รับการใส่ฟันปลอมเพื่อทดแทนในฟันที่สูญเสียไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ใส่เนี่ยอาจจะทำให้เกิดฟันล้มฟันเคลื่อนนะคะ จะทำให้ประสิทธิภาพในการใช้งานบดเคี้ยวลดลงความมั่นใจลดลงนะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไรนะคะ ฟันปลอมก็เป็นการรักษาสุขภาพช่องปากอย่างหนึ่งนะคะ
ดีงามมากเลยค่ะ คุณหมอค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยุคนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเราเนี่ยต้องใส่ฟันปลอมแล้วนะคะ ฟันปลอมยุคใหม่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแค่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเราที่ต้องใส่นะคะ วัยรุ่นวัยทำงานเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็ใส่ฟันปลอมกันแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ ถ้าอยากจะปรึกษานะคะ เรื่องราวของการทำฟันปลอมนะคะ รวมถึงการทำทันตกรรมนะคะ ทางด้านฟันต่างๆที่นี่ค่ะ The Ivory Dental Clinic นะคะ ศูนย์คลินิกทันตกรรมใจกลางเมืองที่มีทีมทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในทุกด้านของทันตกรรมเลยนะคะ มีทั้งอุปกรณ์และนวัตกรรมที่ทันสมัยค่ะ พร้อมให้คำปรึกษาทุกด้านเลยนะคะ เรียกได้ว่าบริการเนี่ยนะคะ เหนือทุกระดับความประทับใจเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวตอนหน้านะคะ เราทราบกันแล้วถูกไหมคะว่าตอนนี้ถ้าเราต้องใส่ฟันปลอม แต่ตอนหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า และฟันปลอมแบบไหนเหมาะกับเรามากที่สุด และเราเนี่ยเหมาะกับการใส่ฟันปลอมหรือไม่ค่ะ ติดตามกันได้ในตอนหน้านะคะ ส้มกับคุณหมอต้อยค่ะ